วันนี้ 29 มีนาคม 65 มีการเจรจาสันติภาพระหว่างผู้แทนของรัสเซียกับยูเครนที่ประเทศตุรกีอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยสื่อต่างชาติรายงานว่าการเจรจาเป็นไปด้วยดีฝั่งรัสเซียยอมลดเงื่อนไขบางอย่างลงขณะที่ฝั่งยูเครนเองก็ยอมรับเงื่อนไขจะเป็นประเทศที่เป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเพียงแค่ต้องการหลักประกันด้านความมั่นคงเท่านั้นโดยในที่ประชุมระบุนะครับว่าอาจจะมีการจับไม้จับมือกันของนานาประเทศเพื่อให้หลักประกันด้านความมั่นคงกับยูเครนไม่ว่าจะเป็นประเทศเจ้าภาพอย่างตุรกีอิสราเอลโปแลนด์รวมไปถึงแคนาดาครับ ขณะเดียวกันทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็บอกครับว่าเดี๋ยวจะเริ่มมีการลดระดับปฏิบัติการทางการทหารลงโดยถอนกำลังทหารรอบๆกรุงเคียฟออกมาก่อนเพื่อให้การเจรจาสามารถเดินหน้าต่อไปได้ด้วยดีลองนึกภาพตามดูนะครับว่าถ้าวงเจรจาระดับผู้แทนของรัฐบาลทั้งสองประเทศสามารถตกผลึกได้ข้อสรุปในเบื้องต้นในอนาคตอันใกล้ครับเราอาจจะได้เห็นการหารือร่วมกันระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศคือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียและประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนทันทีที่มีข่าวนี้ออกมาปุ๊บปรากฏว่าตลาดหุ้นทั่วโลกพุ่งกระฉูดเลยนะครับถือว่าเป็นข่าวดีอย่างมากขณะที่ราคาทองคำราคาน้ำมันกลับปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงครับ